นี่ นัดไว้แปดโมงทำไมไม่มาสักที ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้โหเจอคุณบุญวิมแล้ว
สวัสดีครับ เพิ่งตื่นแล้วครับ
เมื่อกี้หามาฮะ
เพิ่งตื่น
แล้วเมื่อกี้โทรหาบอกว่าจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
รีบสุดแล้วครับ
อ๋อรีบที่สุดแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
อ๋อสนามบินครับ
อ๋อ
รีบมารับเลย
ทำไมมันไม่มีสนามบินอยู่ที่นู่นเหรอโสธร
ไม่มีครับไม่มี
อ๋อต้องมาลงที่จังหวัดอุบลก่อน
ใช่แล้วก็นั่งรถไป
อ๋อ นั่งรถไปทีนึง
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยดีกว่า
ไปเลยแล้วกัน
ไปแล้วครับปะ ทางไหนอะรถทางไหนอะ
ตรงนู้นครับตรงนู้น
โอเคปะ
คนยโสครับ คนยโส มาตุ่มมาโฮมมาหักกันแพงกัน คนยโส
ร้อนดิแล้วก็บอกโอ้โหพี่ผม ลิมูซีน ลิมูซีนนั่งแท็กซี่ไปบขสแล้วก็มาเนี่ยแล้วบอกลิมูซีน
ตอนยาว ลิมูซีนเลยพี่ตอนยาวตอนยาวผมนับหมด้
โอ ตอนยาเรานับเป็น
ลิมูซีน
ลิมูซีนหมดเลย
ใช่ในความคิด
โอ้โหเราก็คิดอยู่ว่าโอ้โหจะลิมูซีนยังไงเนี่ยนึกว่า วี ไอ พี
นี่แหละ วี ไอ พี สุดแล้วไม่เลย
อันนี้ ค่ารถก็ไม่แพงด้วยนะ
ไม่แพงไม่ถึงร้อย
โอ้
ไม่ถึงร้อย
ตอนแรกเรานึกว่าเฮ้ยเอาอีกแล้วเว้ยมาแบบนี้
แล้วก็นั่งรถประมาณชั่วโมงชั่วโมงนิดๆใช่ครับชั่วโมงกว่าก็ถึงแล้ว
ประมาณเออ ชั่วโมงกว่าก็ถึงแล้ว จริงๆผมผมว่านะผมว่านะถ้าถ้าใครได้มาตอนนี้นะผมว่าจะได้สองต่อเลย
อ่า
อ่าไปลงจังหวัดอุบลปุ๊บแล้วก็ได้ทั้งนั่งเครื่องบินแล้วก็ได้นั่งรถด้วย
ใช่ครับ
เออได้นั่งรถนี่มีเฉพาะรถรถบัสอย่างเดียว
รถตู้ก็มี
รถตู้ก็มีด้วย
แล้วก็ วี ไอ พี สะดวกสบายมาก
โอ้ย
ไม่ไกลด้วย
โอ้แจ๋วมากเลยนะฮะอ่ะวันนี้เราจะไปพักไหนเนี่ยเดินลงมาเนี่ยพาไปไหน
อ่ะนี่ไง นี่ไงข้างหลังเราเลยช้างใหญ่ใจดีข้างหลังเลยครับที่พักเลยครับไม่ต้องไปไหนไกล
นี่นะ หลังบขสนี่ปุ๊บ
เจอเลย
พักเลย
ใช่ไม่ต้องไปไกล
นี่นะช้างใหญ่ใจดี
ไม่ต้องไปต่อรถที่ไหนใช่ครับช้างใหญ่ใจดี
โอ้ยแล้วที่บอกจะพาไปเที่ยวอะไรพญาเลยนะ
เอาพญาพญาคันคาก
คันคากคือ
คันคากคือคางคก
คางคกอืม
เออ มีสามสี่ที่แหละพาไปมีพญาคันคากใช่ไหมแล้วก็มีพญาแถนสวนสาธารณะ
ครับ อืม อืม
แล้วก็เนี่ยเมืองเก่า เออ
อ๋อมีเมืองเก่า
เมืองเก่าเมืองเก่าสิงห์ท่า
สิงห์ท่าอ๋อ
ครับแล้วก็มีวัดมหาธาตุ
มหาธาตุ
อันนี้คือเอาแบบยก
ถนนคนเดิน
อ่าก็อยู่ในเมืองเก่าเลย
โอ้ยเหรอ
บรรยากาศที่แบบว่าต้องถ่ายรูปให้ได้เลยใช่ไหม
โอ้โหเฮ้ยอย่างนี้แบบแจ๋วมากเลยยโสธรนี่มีอะไรเยอะกว่าที่คิดไว้มากเลย
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปพักกันเลยดีกว่าร้อนเริ่มเริ่มร้อนแล้วตอนตอนนี้กี่โมงอะ
เป็นไงพี่
ฮะ
โอเคไหม
เออแปลกมาก
เดี๋ยวไปเอารถ เอากุญแจรถไม่เอาส่ง
อ้าว มีรถด้วย
โอ้ยมีพี่บ้านผม
มีรถแล้วมันไม่เป็นรับตั้งแต่วนโถ่เอ้ยแล้วเราจะไปไหนต่อเนี่ย
พี่อยากข้างๆพี่
ไปทางภาคก่อนเลยเหรอ
ไปดูกันไงเดี๋ยวไปพาไปดูวิวที่คือแบบมามุมนี้แล้วแลขวาแล้วสวยเลย
อันนี้เป็น อ๋อเออน่าสนใจ ไปดูโอ้โห ฝั่งนู้นนี่เป็นพญาคันคากเลยเมื่อกี้เห็นแล้วแหละแต่ ว่าพอไม่เห็นใกล้ๆแล้วมัน
big size big ใหญ่เนาะ
มันใหญ่มากเลยคือตอนตอนตอนนี้เราอยู่อะไรตอนนี้เขาเรียกอะไรตรงนี้
เป็นคล้ายๆสวนสาธารณะนะแต่แต่ยังไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ อ๋อคือยังมีแบบทำนู่นนี่อยู่
ครับยังกำลังตกแต่งเลย
อ๋อโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันดีกว่าเนาะ
ได้พี่ได้
ตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเขียวขาดไทยไปเมื่อเดือนเก้าช่างสุขสกาวกลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าหมดอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉัน
แนวท่านั้นแนวแนวท่านั้นนะ
จำได้ไหมเป็น
คือถ้าเป็นผู้ชายจะทำไหมเนี่ย
ใช่จะตบตบผู้หญิงไงข้างหลังจะตบผู้หญิงก็จะรำ
อ๋ออันนี้คือเป็นท่าตั้งวง
ตั้งวงจำลองจำลอง
จำลองมาโอ้โห สวยมากเลยนะ ไปเดี๋ยวเราไป
ข้างใน
พญาคันคากดีกว่าไปไปไปเลย
หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย
โอ้
ถึงแล้วครับ
ถึงแล้ว
ที่คิดถึงพี่
โอ้โหก่อนจะถึงอะ โห สวยมากครับมัน สวยมากเลย พญาคันคากเป็นคืออะไร
คือคางคกตัวใหญ่
คางคกตัวใหญ่
คางคกตัวใหญ่ใหญ่
พญาคันคาก
พยาตัวใหญ่ไงเงียบหน้า
พยาบาลพยาบาลพยาบาล
พยาบาลอยู่โรงพยาบาลครับ
อ๋อโอละ
เอองั้นตกลงกันอย่างนี้ถ้าเราจุดบล็อกไฟไปเนี่ย
อ๋อ ขึ้นมา เสียงไงเสียงไง อ๋อ
คือคือเออตกได้แล้วนะเตือนว่าเออสามวันเจ็ดวันนี้ตกได้แล้วนะจะทำนากัน
อ่าอ่าอ่า
หลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเขียวขาดไทย
เป็นไงพี่ครั้งแรก
ก็ มาเร็วเคลมเร็ว แป๊บเดียวเลย